นายจะไปไม่ได้นะ ถ้านายไปงานวิจัยของเราต้องแย่แน่ๆ อุตส่าห์ตกใจที่แท้เธอก็กังวลเรื่องนี้เอง ใช่แล้วผู้เชี่ยวชาญหลินเรายังต้องการความรู้ของคุณอยู่ ฉันอยากจะช่วยพวกเขาอยู่ แต่มันใช้เวลานานเกินไปต้องหาทางอื่น ทุกคนเงียบหน่อย ฉันรู้ว่าทุกคนมีปัญหามากมาย แต่ฉันไม่ได้มีเวลามากพอที่จะช่วย ฉันเลยตัดสินใจที่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งก่อนจะกลับมหาลัย เป็นวิธีที่จะแก้ปัญหาในคราวเดียว มีใครจะคัดค้านไหม จริงเหรอครับ ผู้เชี่ยวชาญหลินจงเจริญ ผู้เชี่ยวชาญหลินจงเจริญ ไม่กี่วันต่อมาจากนั้น ฉันตั้งใจเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือที่มีข้อมูลของสัตว์วิญญาณ แต่ดูเหมือนว่า 9527 จะเริ่มแก้แค้นฉันแล้ว ดูแลสัตว์วิญญาณ ดูแลสัตว์วิญญาณ ก่อนที่ฉันจะเขียนหนังสือจบ ฉันก็ได้รับทักษะใหม่ ดูแลสัตว์วิญญาณ ในท้ายที่สุดฉันก็เขียนหนังสือจบ และเจ้าหน้าที่ขนส่งก็เริ่มทำสำเนาอย่างบ้าคลั่ง จนทุกคนในกิลด์วิหกฟ้าครามได้สำเนาครบทุกคน กลางคืน อาจารย์ พรุ่งนี้จะไปแล้วเหรอ ใช่ บทเรียนจะเริ่มหลังจากการอบรมเสร็จพรุ่งนี้ อาจารย์ บางครั้งฉันก็สงสัยจริงๆ ว่าอาจารย์มีความรู้ขนาดนี้ได้ยังไง อาจารย์มีความรู้มากขนาดนี้ในวัยอายุเพียงเท่านี้ได้ยังไง และฉันก็มั่นใจว่าอาจารย์ไม่เคยเห็นสัตว์วิญญาณพวกนั้นด้วย ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกที่ฉันได้ดี เพราะฉันมีอาจารย์ที่ดี เหมยเจเลย คนคนนั้นไม่มีตัวตนอยู่จริงๆใช่ไหม ลูกศิษย์ที่ดี เธอคิดมากไปเอง งั้นเหรอ ฉันจะเชื่อในตัวอาจารย์ เพียงแต่ว่า หมายถึงอะไร ขอบคุณอาจารย์ที่ทำเพื่อกิลเรา ถ้าเราไม่ได้ความรู้ของอาจารย์ อย่างน้อยเราต้องหาศึกษาเองเป็นเวลาหลายสิบปี เราคงไม่ได้อาวุธวิญญาณคืนมา ถ้าไม่ใช่เพราะอาจารย์ ท่านอาจารย์อย่าลืมมาหาเราบ่อยๆล่ะ พวกเราคิดถึงท่านเสมอนะ ตกลง ถ้าเธอมีคำถามอะไรมาหาฉันได้เสมอเลยนะ ตอนเช้า ถึงฉันจะมีความรู้สึกดีๆกับที่นี่ ฉันต้องรีบออกไปในขณะที่ทุกคนยังหลับอยู่ ทำไมมันไม่อยู่ตรงนี้ แปลกๆ ทำไมหูฟังฉันหายไปล่ะ ช่างมันเถอะ สิ่งสำคัญคือต้องออกไปจากที่นี่ ฉันจัดการกับฉากจากกันไม่เก่ง ทุกคนเตรียมตัว วันทยาหัตถ์ไม่รู้ว่าจะอธิบายความรู้สึกนี้ยังไง ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะถูกปฏิบัติแบบนี้ แต่ฉันจะไม่มีวันลืมความรู้สึกนี้เด็ดขาด น่าเสียดายที่เราไม่สามารถพาเขาเข้ากิลด์วิหกฟ้าคราม กิลด์ของเราอาจไม่เหมาะกับเขา ถ้าหากเขาเข้ามาอาจจะทำให้ความสามารถของเขาถูกจำกัด <laughs> ก็อาจจะนะ ผมขอถามหน่อย มหาลัยตู่หลิน ตอนที่พี่พาผมไปพี่ได้บอกใครหรือเปล่า ก็บอกนะสิเพราะไม่งั้นเพื่อนๆของนายต้องเป็นห่วงแน่ ผมเนี่ยสิจะไม่สบาย เหรอ ตอนนี้นายมีความสำคัญพอๆกับหัวหน้ากิลด์ฉันเลย จริงเหรอ ผมควรภูมิใจสินะ เอางี้ไหมนายมากับฉันไปที่หอพักอาจารย์แล้วคุยกับชินหนิงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น คือว่า ตอนนี้ผมอยากเจอเพื่อนๆมากกว่านะ ผมขอตัวก่อนนะ เจอกันใหม่ ทุกคนจะเป็นไงบ้างนะ ใครนะมาเคาะประตูอะไรในเวลานี้ เสียงของจางซาน หา หืม พี่เหรอ ไม่ใช่ความฝันใช่ไหม ใครนะ นี่ก็ห้อง303นะ โทษทีเหมือนว่าผมจะมาผิดห้อง พี่ฉิวจริงๆด้วย ผมจางซานไง ไม่น่าใช่นะ อ้าว พี่ฉิวกลับมาแล้วเหรอ เจ้าหมอนี่คือจางซานจริงๆ จริงดิ ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา หลังจากฝึกทหารทุกวันเขาก็งีบหลับเพื่อลดน้ำหนัก มีใครทำแบบนี้อีกไหม พี่ฉิว หลังจากฝึกฝนอย่างหนักมา1 เดือน ผมก็พร้อมราวกับสายฟ้า พี่ ตอนนี้คุณเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในโรงเรียนแล้ว ฉันคิดว่าหลังจากที่ฉันจากไปทุกคนคงจะค่อยๆลืมฉันไปแล้ว มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง ตอนนี้ทุกคนกำลังสนใจเรื่องของพี่ หลังจากนี้จะมีรายงานเกี่ยวกับประสิทธิภาพของพี่ด้วย พี่จะมาไหม รายงานเหรอ จะได้เจอเธอไหมนะ งานประกาศผลฝึก พี่กำลังมองหาเทพธิดาอยู่เหรอ เปล่าสักหน่อย นาย เหรอ กลับมาแล้วเหรอ ฉันกลับมาแล้ว หลินชิว เทพธิดาฉินก็มาด้วยเหรอ เพิ่งกลับมาเหรอจ๊ะ ช่วงที่นายไม่อยู่มันน่าเบื่อมากเลยนะ แย่แล้วเจินเจินกำลังโกรธอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่าจริงเหรอ ฉันก็นึกว่าเทพธิดาทั้งสองสนิทกันซะอีก การประกาศผลฝึกเริ่มแล้ว ผู้อเวกพลังมิติอวกาศโอหยางเจ๋อผอ.มหาลัยตู่หลิน คนตรงนั้นน่าจะเป็นผอ.โอหยางเจ๋อ ผมเหรอ ผู้อำนวยการสวัสดีครับ นั่งลงสิ ผมว่าไม่น่าดีนะ ตรงนี้คนอยู่เยอะด้วย นั่งลงเถอะหนุ่มน้อย สำหรับคนที่ทำให้เมืองของเราภาคภูมิใจมันเหมาะสมแล้ว เล่าเรื่องนายให้ฉันฟังแล้ว ฉันจะสอนนายเองเมื่อมีเวลา จะสอนการใช้พลังมิติอวกาศกับฉันสินะ โอเคครับ ทำไมหลินชิวไปนั่งอยู่ตรงนั้น เขาอยากจะชมการแสดงของเราพร้อมกับผอ.เหรอ เราก็เป็นนักศึกษาใหม่เหมือนเขา ทำไมเขาถึงเด่นสง่ากว่าใคร ไม่คาดคิดเลยว่าหลินชิวจะนั่งอยู่ตรงนั้น ช่องว่างระหว่างเรากับเขากว้างขึ้นเรื่อยๆเลย แต่น่าแปลกที่ฉันไม่รู้สึกอิจฉาหรือเกลียดเขา แต่กลับรู้สึกยินดีจากก้นบึ้งของหัวใจ การแสดงของนักเรียนเริ่มได้ การแสดงของพวกเขาน่าเบื่อมาก หาอะไรทำดี 9527 เอาทักษะของวันนี้มาได้แล้ว กำลังสกัดทักษะ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับการปลุกทักษะสายฟ้าระดับ A การปลุกทักษะสายฟ้าหลังจากใช้งาน host จะถูกปลุกพลังสายฟ้า หลังจากใช้แล้วจะปลุกพลังสายฟ้าต้องการหรือไม่ ใช่ ไม่ ดีแล้วที่ไม่ได้ระดับ E มีแค่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะเลือกไม่ ตรวจพบว่า host มีทักษะแปลงกายสัตว์อสูรอยู่แล้ว ต้องการหลอมรวมหรือไม่ ฉันผสานการแปลงกายสัตว์อสูรกับทักษะมิติเวลาไปแล้ว ยังผสานได้อีกเหรอ ต้องการผสานหรือไม่ แน่นอนอยู่แล้ว คราวนี้ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่ ผสานสำเร็จ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่พัฒนาโดราเอมอนเป็นโดราเอมอนกระต่ายไฟฟ้าสำเร็จ ว่าไงนะ เพื่อความรุ่งโรจน์บทขยี้ความมืดมิดด้วยโดราเอมอนกระต่ายสายฟ้า เพื่อเทพแห่งความรุ่งโรจน์ทำลายล้างความมืดมิดด้วยสายฟ้า 9527 นี่แกตั้งใจตั้งชื่อกับทำนองร้องเพลงแบบนี้จริงดิ แต่นี่ก็หมายความว่าฉันสามารถใช้สายฟ้าได้ใช่ไหม ใช่แล้ว คุณต้องใช้สี่คำนี้เพื่อใช้ทักษะ มิติ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และเปลี่ยนร่าง พับผ่าแกสิ แล้วฉันต้องจำเป็นต้องเปล่งเสียงตอนใช้ทักษะไหม และเรายังได้ทักษะใหม่มาอีก3 การเสียดสีสร้างสายฟ้าใช้ได้เฉพาะตอนเปลี่ยนร่างเท่านั้น โดยจะสร้างสายฟ้าผ่านการเสียดสีของฝ่ามือทั้งสองข้าง ความแรงจะขึ้นอยู่กับความเร็วของแรงเสียดทาน ความเร็วของฝ่ามือ ฉันโสดมา 20 ปีแล้ว ฉันมั่นใจในความเร็วของมือตัวเองอยู่แล้ว ของขวัญของคนโสด กระแสสายฟ้า ทักษะโจมตีเป้าหมายเดียวด้วยสายฟ้า ทานสวรรค์ เสริมความแข็งแกร่งให้ทักษะโจมตีเป้าเดียวของ host และคุณสามารถเรียกทานสวรรค์ทั้ง 7 โจมตีศัตรู พลังของทักษะจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เยี่ยมมาก มาเยอะเกินไปแล้ว น่าเสียดายที่มีแต่ทักษะโจมตีเป้าหมายเดียว ดูเหมือนว่าถ้ามีเวลาต้องไปหาทักษะสายฟ้าโจมตีเป้าหมายกลุ่ม 9527 ตอนนี้ฉันอยู่ระดับไหนแล้ว ตอนนี้ความสามารถนับเป็นระดับ S อีกนิดหน่อยจะขึ้นเป็นระดับ SS งั้นเหรอ แบบนี้ฉันก็เจ๋งสุดๆไปเลย การแสดงจบลงไปด้วยดี การแสดงจบลงแล้ว หมายความว่าการฝึกทหารก็จบลงด้วย ครูฝึกฉินครูเหมือนกับพ่อแม่ของผมครูจะไปแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ เดี๋ยวก็อ้วนเหมือนเดิมหรอกครูครับเพื่อความสุขของมินมิน ผมจะไม่อ้วนอีกแน่ ถึงฉันจะรอการอบรมจบลงมาตลอด แต่พอถึงเวลานี้รู้สึกแปลกๆแฮะหลินชิว ตามฉันมา โอหยางเจ๋อกำลังรอนายอยู่ รอผมเหรอ โย่ เนื่องจากมหาลัยเรายังไม่เปิดเป็นทางการเลยยังไม่มีคนเข้าใช้ห้องฝึก มาแล้วเหรอ หมายความว่าไงไม่ใช่มาให้คำแนะนำฉันเหรอ ใช้พลังความสามารถทั้งหมดของนายโจมตีฉัน ทำไมคนเฒ่าสมัยนี้ชอบใช้วิธีนี้นะ ไม่มีทางเลือก จงสถิตกายาโดราเอมอนกระต่ายสายฟ้า พลังของเด็กคนนี้เหมือนว่าจะแข็งแกร่งกว่าเดิม นี่ร่างแปลงกระต่ายเหรอมันเท่มาก เยอะ เด็กคนนี้มีพลังสายฟ้าด้วยและพลังหมัดของเขาถึงระดับทองจริงๆ ไอ้หนู ถ้ายังมีทักษะโจมตีอื่นอยู่อีกใส่มาไม่ยั้งเลยฉันจะไม่ตอบโต้ กล้าดียังไงมาขวางฉัน แต่เท่าคุณพูดเองนะว่าคุณจะไม่ทำอะไรผม ในเมื่อพูดแบบนั้น